ผู้บริหาร BYD ที่ประเทศจีนอาจจะเก่งในเรื่องของทางธุรกิจแต่โง่เขลาเบาปัญญาในเรื่องของจริยธรรมและภูมิรัฐศาสตร์ถ้าผู้นำหรือเจ้าของ BYD ถ้ายังเสือกไม่รู้ว่ากัมพูชาเป็นดินแดนแห่งสแกมเมอร์และสีหนุวิลก็เป็นส่วนหนึ่งของสแกมเมอร์ด้วยแล้วคุณเสือกไปตั้งโรงงานในดินแดนแห่งสแกมเมอร์ call center เว็บพนันออนไลน์ที่มันโกหกหลอกลวงประเทศภูมิภาคนี้รวมทั้งคนจีนด้วยคุณก็รู้ว่าคนไทยแม่งเกลียดเขมรแล้วคุณเสือกไปตั้งโรงงานในเขมรแล้วคุณก็แอบส่งรถที่ผิดในเขมรมาประเทศไทยนี่คือประเด็นที่ผมถามไอ้จิตใจเจ้าของ BYD เนี่ยแม่งทำด้วยอะไรวะคิดแต่ต้นทุนกำไรเป็นเรื่องที่ทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคนไทยรบกันสองครั้งคนไทยตายไป ห้าสิบหกสิบ คนละคุณนึกว่าสนุกเหรอโรงพยาบาลก็พังไปแล้วผมอยากตั้งคำถามถึงคุณประธานวงพรประภาหรือที่เขาเรียกว่าไฮโซพกประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเรเว่ออโตโมทีฟเป็นผู้จัดจำหน่ายรถ BYD แต่ผู้เดียวในประเทศไทยผมถามคุณว่าคุณรู้ว่าไทยเขมรมันรบกันถ้าคุณรู้แล้วคุณแน่ใจว่ารถยนต์อะไรที่ผลิตจากโรงงานในเขมรไม่ได้ส่งเข้ามาขายในประเทศไทยจริงตามข่าวคุณไม่สามารถประกันได้ใช่ไหมว่าไอ้รถที่สร้างที่โรงงานที่เขมรเนี่ยจะไม่ส่งมาประเทศไทยและนี่คือประเด็นหลักคุณพกเป็นคนไทยคุณต้องรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คนไทยในที่สุดแล้วตัวคุณตระกูลคุณรวมทั้งไอ้ BYD มุ่งแต่เรื่องกำไรต้นทุนอย่างเดียวไม่คำนึงถึงภูมิรัฐศาสตร์คุณเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในแถลงการเขาพูดกันทุกคนเลยว่าถ้ามาจากกัมพูชารับไม่ได้ประเทศไทยมีรถจีนหลายยี่ห้อไปซื้อมันทำไมไอ้ BYD ไอ้รถที่มาจากเจ้าของทั้งบริษัททั้งเอเย่นที่มันเลือดเย็นไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนไทยจนกระทั่งวันนี้มันก็ไม่สามารถรับประกันกับคุณได้กับพวกเราได้ว่ามันจะไม่มีวันที่จะเอารถที่ผิดในเขมรมาขายที่เมืองไทยได้เพราะมันตั้งใจจะมาขายเมืองไทยอยู่แล้ว